สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ ในที่สุดตอนนี้โนริซ่าของเราก็กลับมาให้เห็นหน้าค่าตากันแบบว่าภาพเคลื่อนไหวกันสักทีนะทุกคนนะ หลังจากที่ปล่อย Vogue Thailand นะจ๊ะสามปกรวดในวันนี้นะจ๊ะ พร้อมกับข้อความที่ส่งถึง Lilies Thailand ทุกคนว่า ส่งท้ายปีไปด้วยกันกับ Vogue Thailand หนูดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาขึ้นปกอีกครั้ง พร้อมกับบูการีหนูหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เครดิตตามภาษาลูกสาวของเรานะจ๊ะที่จะใส่ทุกคนในโลกนี้แล้วนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> คือคงไม่ต้องอ่านนะว่าใครบ้าง เพราะว่าโชว์ขนาดนี้มีทั้งทีมงานไทยทีมงานเกาลงเกาหลีอะไรผสมปนเปกันไปแล้วรอบนี้เนี่ยโดนใจแอดมากๆที่มาผมตรงกันบ้างแล้วจ้า เพราะว่าหลังจากผมหยิกผมอะไรต่างๆมามากมายนะจ๊ะโนริซ่าของเราก็กลับมาผมตรงแบบแสกกลางแก มันมีความบอกไม่ถูกแล้วใส่ชุดแบบนี้casual เหมือนอยู่บ้านแต่อยู่บ้านยังไงให้ขึ้นปก Vogue ได้ก็ต้องโนริซ่าเท่านั้นนะจ๊ะ คือมีความแพงในตัวเองโดยที่ไม่ต้องอาศัยเสื้อผ้าก็ได้ก็ใส่บ้าแต่ต้องใส่ <laughs> เอ้ยพูดให้มันจั๊กจี้หัวใจเล็กน้อยแล้วเรามาดูนี่กันดีกว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะจ๊ะ ตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็ปรากฏตัวกันออกมาแล้วในงานบูการีที่ประเทศไทยของเราที่ M Sphere นั่นเองทุกคน เราต้องบอกว่าชุดวันนี้สีชมพูแบบชมพูอ่อนแกมแกลมมีความเปิดไหล่มีความชุดเจ้ายงเจ้าหญิงนี่แหละ คือยิ่งนับวันอะออร่าความเป็นลูกสาวของพ่อบาร์เบนนะยิ่งแบบขจรกระจายเข้าใจปะหางปงหางปลาเหมือนแบบ mermaid ที่มาเดินอยู่บนพื้นดินกับพวกเราได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็คือแบบการคุยกันพูดจานั้นมีความสนิทสนมกับเป็นกันเองมากก็ยิ่งทำให้ขับความเป็นพ่อลูกกันขึ้นมากขึ้นไปอีกเหมือนแบบว่าคลอดตามกันออกมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> อ่ะพูดให้ให้รู้สึกกันนิดนึงว่ามันจริง ซึ่งบรรยากาศต่างๆนะจ๊ะแอดก็มีวิดีโอหลายๆตัวเนี่ยมาฝากกันทั้งมุม close up ทั้งมุมซูมไกลอะไรก็ว่าไปแต่ไม่ว่าระยะไหนๆก็ชนะใจ ladies ทุกคนแล้วก็คนที่พบเห็นผ่านไปผ่านมาอย่างแน่นอน แล้ววันนี้โอ้โหก็ดูดิสร้อยคอใช่ไหมน่าจะเป็นสร้อยคอตัวเดียวกันกับที่ขึ้นปก Vogue Thailand ในวันนี้ที่เพิ่งปล่อยเมื่อเช้านี้นะจ๊ะก็ต้องบอกว่าวันนี้มาในผมแสกกลางมี curve ง่ายๆสบายๆแต่ว่าทำไมถึงดูดีแล้วแบบดูแพงขนาดนี้แอดชอบ makeup อันนี้มากมันมีความแบบเบาๆอ่ะ แต่คือมันเห็นถึงความชัดของใบหน้าโนริซ่าแล้วทำให้ยิ่งขับออร่าของผิวพรรณออกมาให้เปล่งปลั่งเหมือนเด็กแรกแย้มอีกครั้งนะจ๊ะทุกคน <laughs> ชมขนาดนี้เอารางวัลถ้วยรางวัลไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก็มีบรรยากาศก่อนหน้าที่โนริซ่าจะมาอีกนิดนึงมาแถมกันด้วยก็คือ เป็นเหล่าแฟนๆที่รู้เรื่องนี้นะจ๊ะแล้วก็โอ้โหบางคนแบบเลิกงานเสร็จฉันไปแล้วฉันไม่อยู่ที่ไหนนะจ๊ะจะอยู่ที่ M Sphere แน่นอน แล้วก็ไปออกันอยู่ที่หน้าบริเวณห้างหรือหน้าบริเวณบูธตรงนี้ ซึ่งก็จัดเพื่อให้โนริซ่ากับพี่บอบาบินของเรานั้นได้โชว์ตัวกันในครั้งนี้ด้วยนะ ก็เป็นการเปิดงานที่แบบอุ้ยอลังการงานสร้างที่สุดทุกคน ซึ่งตอนนี้นะจ๊ะสำนักงานข่าวในประเทศไทยหลายหัวเลยนะจ๊ะโอ้โหไม่ว่าจะเป็น Elle เป็น Vogue เป็นอะไรก็ตามทีนะจ๊ะก็รัวชัตเตอร์กันจนแสบตาไปเลยสิจ๊ะรออะไรนะต้องบอกว่าในรอบนี้เนี่ยโอ้ยเห็นแล้วก็เป็นอีกลุคนึงที่แอดชอบมากๆเสียดายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือมันมีความมืดๆเล็กน้อยนะแอดคิดว่าอยากจะให้แบบมีการส่องสปอตไลท์หรืออะไรก็ได้ที่ให้แสงสว่างที่แบบว่าสว่างกว่านี้ไปอีกนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่างาน private เนี่ยถ้าเกิดนอริซ่าเดินเข้าไปในงานแล้วถ้ามีภาพอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ยังไงจะรีบหยิบมาฝากให้ได้ดูกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นวิดีโอจากหลายๆสำนักไปก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะยังไงสำหรับคลิปนี้ขอตัวสบายไปก่อนนะทุกคน ลุคนี้โดนใจเวอร์ <laughs> แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีเด้อ